สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสงครามทุกท่านค่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะทางซ้ายมือได้ไหมคะ พี่น้องทางขวามือล่ะคะ ขอเสียงด้านหลังด้วยได้ไหมคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้นะคะปูดีใจมากค่ะที่ได้มีโอกาสมาพบกับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ค่ะวันนี้นะคะพรรคเพื่อไทยจะมารำเรียนว่านโยบายต่างๆพรรคเพื่อไทยนั้นเราต้องการที่จะมุ่งเน้นในเรื่องของการแก้ปัญหาปากท้องของพ่อแม่พี่น้องอย่างแท้จริงค่ะ และเรียนยืนยันว่าทุกนโยบายที่พรรคเพื่อไทยนำเสนอนั้นเป็นนโยบายที่เราคิดมาครบถ้วนและปฏิบัติได้จริงค่ะ เพราะเรามีทีมงานที่มีประสบการณ์และเคยประสบความสำเร็จในอดีตแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นแน่นอนเราจะนำนโยบายที่ประสบความสำเร็จมาสานต่อดีไหมคะ สามสิบบาทรักษาทุกโรคเอาไหมคะ เอส เอ็ม แอล ไหมคะ กองทุนหมู่บ้านล่ะคะ และเพิ่มอีกจากหนึ่งล้านบาทเป็นสองล้านบาทดีไหมคะ พ่อแม่พี่น้องคะหลายคนยังบอกว่าห่วงว่าสวัสดิการต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องเคยได้รับไม่ว่าจะเป็นเบี้ยอสมดิฉันมายืนยันว่าไม่ต้องห่วงนะคะเบี้ยอสมอยู่ค่ะ เบี้ยผู้สูงอายุก็ไม่ต้องห่วงเช่นกันนะคะ เพราะเราจะเพิ่มเบี้ยสูงอายุตั้งแต่หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทดีไหมคะ ดีนะคะพ่อแม่พี่น้องคะและยังมีอีกเรื่องหนึ่งว่าวันนี้นอกจากปัญหาต่างๆที่เราเห็นนั้นข้าวของแพงมากขึ้นทุกวันทุกวันแล้วใช่ไหมคะ ในขณะที่ค่าใช้จ่ายต่างๆเพิ่มขึ้นแต่ค่าแรงไม่เพิ่มขึ้นเลยใช่ไหมคะ ค่ะแน่นอนค่ะนโยบายของพรรคเพื่อไทยนั้นเรามีนโยบายในการลดภาษีนิติบุคคลนะคะจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลงเหลือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละปีค่ะดีไหมคะ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่เราลดภาษีนิติบุคคลนั้นจะทำให้นิติบุคคลต่างๆนั้นมีค่าใช้จ่ายในการเพิ่มค่าแรงเป็นสามร้อยบาทดีไหมคะ ถูกใจไหมคะ แล้วรวมถึง น้องๆที่จบปริญญาตรีด้วยเงินเดือนที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทดีไหมคะ และพ่อแม่พี่น้องคะวันนี้ทราบว่าปัญหาที่สมุทรสงครามนั้นเป็นห่วงเรื่องภาวะมลพิษต่างๆใช่ไหมคะ ทราบมาว่า นี่เป็นปัญหาเยอะเลยใช่ไหมคะนอนค่ะนี้นะคะเราจะดูแลในการควบคุมปัญหามลภาวะเป็นพิษให้พ่อแม่พี่น้องดีไหมคะ นะคะและไม่ทราบว่านอกจากนั้นนะคะในโครงการต่างๆพรรคเพื่อไทยนั้นเรายังมีโครงการบัตรเครดิตการ์ดเกษตรกรด้วยค่ะ เครดิตการ์ดเกษตรกรนี้จะช่วยให้พ่อแม่พี่น้องนะคะเกษตรกรต่างๆนั้นสามารถใช้บัตรเครดิตการ์ดนี้ในการกู้หนี้ต่างๆโดยไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนอกระบบดีไหมคะ ถูกใจไหมคะ และ วันนี้เห็นพ่อแม่พี่น้องมาเยอะนะคะบัตรเครดิตการ์ดพลังงานค่ะเป็นอีกหนึ่งนโยบายของพรรคเพื่อไทยในการดูแลจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์และรถบรรทุกนะคะที่จะใช้บัตรเครดิตการ์ดนี้ในการกู้ยืมน้ำมันเชื้อเพลิงต่อเดือนด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ถูกใจไหมคะ ถูกใจนะคะแล้วก็เรียนว่าวันนี้ดิฉันเป็นผู้หญิงขอนโยบายสำหรับผู้หญิงด้วยได้ไหมคะ ขอเสียงผู้หญิงหน่อยได้ไหมคะ ต้องรู้ว่าผู้หญิงนั้นมีพลังแข็งแกร่งและขยันทำงานหาเงินเก่งด้วยใช่ไหมคะ ถ้าหาเงินเก่งนะคะแน่นอนค่ะพรรคเพื่อไทยมีนโยบายนะคะสำหรับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะ ซึ่งกองทุนนี้จะช่วยในการพัฒนาส่งเสริมอาชีพและประกอบการให้กับผู้ ให้แก่สุภาพสตรีนะคะเพื่อในการพัฒนาและส่งเสริมและสุดท้ายก็ขายสินค้าต่างๆนั้นได้ราคาดีขึ้นดีไหมคะ เรามีงบประมาณนะคะ จังหวัดเฉลี่ยละหนึ่งร้อยล้านบาทค่ะ พอใจไหมคะ ขอเสียงหน่อยสิคะ แต่คุณพ่อบ้านไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าถ้าผู้หญิงเก่งทำงานเก่งก็หาเงินเข้าครอบครัวใช่ไหมคะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะและยังขออนุญาตเรียนว่าพรรคเพื่อไทยเองเห็นอนาคตของน้องๆเยาวชนนะคะเราเองเรามีโครงการแท็บเล็ต พี ซี ค่ะซึ่งเป็นโครงการแท็บเล็ต พี ซี นี้จะเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องพกพาที่จะให้กับน้องๆในระดับชั้นประถมค่ะน้องๆจะได้นำคอมพิวเตอร์นี้ไปใช้และศึกษาให้ทันสมัยเพื่อเอาทันคนอื่นดีไหมคะ นะคะและ มากกว่านั้นนะคะน้องๆเยาวชนนักศึกษาที่เรียนจบปริญญาตรีนอกจากจะมีนโยบายในเรื่องของการประกันเงินเดือนระดับปริญญาตรีที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วยังมีกองทุนตั้งตัวได้ค่ะ ซึ่งเป็นกองทุนที่ให้น้องๆนักศึกษานั้นสามารถที่จะ เสนอโครงการและลงทุนเรามีโครงการนโยบายนี้นะคะในในระดับมหาวิทยาลัยมีงบประมาณสำหรับมหาวิทยาลัยละ หนึ่งพัน ล้านบาทค่ะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นการสนับสนุนให้น้องๆเป็นเท่าแก่น้อยในอนาคตค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สุดท้ายค่ะไม่ทราบว่าวันนี้ปัญหานอกจากจากค่าใช้จ่ายแล้วใครมีปัญหาหนี้สินบ้างคะ โอ้เยอะไหมคะ เยอะเลยปวดหัวเลยพี่ผู้ชายบอกปวดหัวเลยจริงหรือเปล่าคะ ดังนั้นพรรคเพื่อไทยขอแก้ปัญหาให้ได้ไหมคะ หนี้ต่ำกว่าห้าแสนพักไปเลยสามปีค่ะ ถูกใจไหมคะ นะคะถ้ายังไงดิฉันฝากพรรคเพื่อไทยขอเสนอตัวเข้ามาแก้ไขปัญหานี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสมุทรสงครามได้ไหมคะ ถ้าได้ขอฝากตัวแทนของพรรคเพื่อไทยในการเข้ามาทำงานเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสมุทรสงครามได้ไหมคะวันนี้นะคะเรามีขออนุญาตฝากคุณสุกันดาปานนะสุธาได้ไหมคะ ขอโอกาสให้ผู้หญิงที่มีความขยันตั้งใจเหมือนอย่างดิฉันเข้าไปทำงานการเมืองได้ไหมคะ และยังมีสสบัญชีรายชื่ออีกหนึ่งท่านนะคะคุณชัยรัตน์ไทยเจี๊ยบอารีค่ะ นะคะพ่อแม่พี่น้องคะยังไงขอเสียงพ่อแม่พี่น้องในการสนับสนุนพรรคเพื่อไทยได้ไหมคะ ดังนั้นวันที่สามกรกฎาคมไปคูหากาเบอร์อะไรคะ เบอร์หนึ่งคุณสุกันดาเบอร์อะไรคะ คุณชัยรัตน์เบอร์อะไรคะ ขอบคุณมากค่ะ